หยุดสงกรานต์เนี่ยนะคะทิศทางของราคาทองคำนั้นก็มีการเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยค่ะของ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะคะทิศทางในช่วงระยะเวลาถัดไปนี้นะคะจะมีภาพรวมของการลงทุนอย่างไรค่ะพูดคุยกับคุณพรรณงาม
ค่ะ
อารยวุฒินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรรณงามคะดูจากราคาตอนนี้นะคะ ตัวของ Gold Spot ก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้นะคะ ตอนนี้ปัจจัยที่มีผลกับราคาทอง แล้วก็ทิศทางของราคาทองจะเป็นยังไงต่อไปหลังช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยที่กำหนดทิศทางของราคาทองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่ประกาศออกมาซึ่งในสัปดาห์นี้ก็มีค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นในในคืนในช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานะคะก็มีการประกาศตัวเลขอัตราการใช้กำลังการผลิตนะคะที่ออกมาที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ดีกว่าคาดนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะรวมถึงยอดผลผลิตอุตสาหกรรมเดือนมีนาคมก็ออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาดเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยมีผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็หลังจากที่หลุด บริเวณ แนวแนวแนวรับนะคะในแนวแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นลงมาเนี่ยก็ทำให้มีแรงขายของเมื่อคืนวานนะคะที่
ค่ะ
ทำให้ราคาร่วงลงมาถึง ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เหรียญนะคะก็เลยทำให้
อืม
ตอนนี้ก็ เปลี่ยนจากแนวโน้มขาขึ้นนะคะ
ค่ะ
มาเป็นลักษณะของความเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์นะคะในกรอบก็คือในระยะสั้นเนี่ยมองว่าแนวรับแรกของราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะแล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ส่วนแนวต้านนะคะแนวต้านแรกจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า นะคะแล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ก็จะเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะค่ะ
ประเด็นของยูเครนนะคะคุณพรรณงามคะก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าพอมีข่าวเรื่องยูเครนเนี่ยคนก็จะมาลงทุนในทองคำเพราะมองว่าทองคำก็กลับมาเป็น safe haven แล้วก็ราคาจะปรับขึ้นนะคะ แต่ว่ารอบนี้จริงๆประเด็นยูเครนก็มีความตึงเครียด มีผลกับราคาน้ำมันขึ้น แต่ทำไมทองถึงไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ
สำหรับประเด็นในเรื่องของยูเครนนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะแต่ในช่วงนี้ดูว่า ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบจาก ต่อราคาทองคำมากนักนะคะเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้ปรับสูงขึ้นนะคะเพราะว่า ลิเบียเนี่ยเปิดท่าเรือ สองสาม แห่งนะคะที่เคยปิดไปนะคะก็ทำให้มีการส่งออกน้ำมันได้เพิ่มขึ้นแล้วก็อุปทานน้ำมันของโลกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะราคาน้ำมันก็เลยไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้น
ค่ะ อืม
ราคาทองก็เลยไม่ได้รับผลบวกจาก ทางอ้อมจากราคาน้ำมันนะคะ ก็คือราคาน้ำมันไม่ได้สูงขึ้นมากนักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงนี้ก็มีการปรับอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยไม่ได้ปรับตัวขึ้นมามาก แต่ถ้าหากว่าก็คือในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผลกระทบของยูเครนนะคะทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรง แล้วก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำช่วงนี้เนี่ยพอดีมีเหตุการณ์ในเรื่องของลิเบียเปิดท่าเรือนะคะ แล้วก็อุปทานน้ำมันของโลกเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยไม่ได้รับผลบวกจากยูเครนมากนักค่ะ
ค่ะ ทีนี้ไปดูที่ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนกันบ้างนะคะ วันนี้เปิดเผยออกมาในส่วนของ จี ดี พี ที่เติบโตสักประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่ามันเป็นปัจจัยที่การเติบโตชะลอตัวลง มันเป็นปัจจัยกดดันในเรื่องของความต้องการที่แท้จริงในทองคำด้วยหรือเปล่าคะ
สำหรับตัวเลข เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงแม้ว่าจะ ต่ำกว่า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่นะคะ ปีที่แล้ว แต่ว่าก็สูงกว่าคาดการณ์นะคะ ก็คือคาดการณ์ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดโดยรวมใน ในตลาดหุ้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบในเชิงบวกนะคะ ต่อ ตัวเลขตัวนี้นะคะ ตัวเลข จี ดี พี ของจีนตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนความต้องการทองคำเนี่ย ทาง World Gold Council นะคะ ก็มีการคาดการณ์ว่าจีนจะต้องการทองคำเพิ่มขึ้นนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตันนะคะ ซึ่งมากกว่าใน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 ปีนี้นะคะ มากกว่าปัจจุบันประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือว่า
ค่ะ
แนวโน้มความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยก็ยังจะมีเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวเลข เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ให้ผลกระทบในทางลบกับราคาทองคำเล็กน้อยนะคะ ก็คือ ก็จะ นักลงทุนก็จะเคลื่อนย้ายเงินทุนไปลงในตลาดหุ้นนะคะ เพราะว่ามองว่า จี ดี พี ขยายตัวได้สูงกว่าคาดเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ สรุปสั้นๆตรงนี้สำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ คุณพรรณงามจะแนะนำนักลงทุนยังไงในภาวะที่ทองเองตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาอยู่ในขาลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสจะย่อต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ
ค่ะ ก็คือในช่วงนี้ต้องจับตาแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ ถ้าหากว่าสามารถรับอยู่เนี่ย ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์นะคะ แต่ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ลงมา ก็จะลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุด ของรอบที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยก็ยังมองว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือให้จับตาดู หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ถ้าหากว่าไม่หลุดนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ได้ค่ะแต่ถ้าหากว่าหลุด
ค่ะได้ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ก็มีแนวโน้มที่จะลงมาได้อีกนะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะแแต่แต่
ค่ะ
ค่ะ
มองว่าถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก แล้วน่าจะ rebound นะคะ
อ่าค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
คุณพรรณงามค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็น
ค่ะ